รายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 20 กันยายน 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็น หัวข้อ หรือ อยู่ใน เรื่องที่เกี่ยวกับ สู่วิถีแห่งหลักธรรมคำสอนเซนนะครับ สู่วิถีแห่งหลักธรรมคำสอนเซน ตอน สภาวธรรมแห่งจิตพุทธะ เป็นตอนที่3ของสภาวธรรมแห่งจิตพุทธะนะครับ ซึ่งผมก็ได้อ่านไปแล้ว2ตอนนะครับ ก็ขอทบทวนหัวข้อที่อ่านไปแล้วคราวที่แล้วนะครับก็คือ หัวข้อที่ชื่อว่าผู้คนล้วนแล้วล้วนอยู่กับความหลงผิด ผู้คนล้วนอยู่กับความหลงผิดนะครับ ผู้คนล้วนอยู่กับความหลงผิดจึงถูกหลอก และเพราะความไม่เข้าใจต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิต อีกทั้งพวกเขา ไม่เคยตระหนักว่า แท้จริงแล้วจิตของตนเองนั่นแหละคือพุทธะ ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งแสวงหาพุทธะจากภายนอกจิต แท้จริงแล้วไม่ต้องแสวงหาพุทธะ นอกจิตของตน หรือไม่ต้องมองหาพุทธะภายนอกจิตที่ไหนอีก พุทธะ ไม่แสวงหาพุทธะ หมายความว่าถ้าท่านใช้พุทธะ หาพุทธะอีก ท่านก็จะไม่เห็นแจ้งต่อพุทธะ ตราบใดที่ท่านหาพุทธะภายนอกตนเอง ท่านก็ยังไม่เห็นพุทธะ ที่อยู่ภายในจิตของท่านเองนะครับ นี่คือ ข้อที่พูดไปแล้วนะครับ ต่อไปอีกข้อหนึ่งที่พูดไว้ก็คือ อย่าใช้พุทธะ บูชาพุทธะครับ ผู้ใดรู้จักธรรมชาติแห่งพุทธะของตน ก็จะทำให้ผู้นั้น ไม่หลงเข้าไปยึดบูชาสิ่งอื่นใด นั่นก็คือผู้ที่รู้จักตนเอง ย่อมไม่หลงบูชาสิ่งอื่นใดอีก แม้ว่าผู้นั้นประสบพบเห็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้า เขาก็จะไม่หลงบูชารูปปั้นนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้ามาปรากฏตรงหน้าเขา เขาก็จะไม่ยินดีต่อการปรากฏของพระพุทธเจ้าแต่อย่างใดนะครับ สรุปก็คือ พุทธะย่อมไม่ดูแลพุทธะหรือพุทธะไม่รักษา พุทธะนั่นเองนะครับ นี่คือ อย่าใช้พุทธะบูชาพุทธะ อย่าใช้พุทธะแสวงหาพุทธะ หมายถึงว่าผู้ใดรู้จัก ธรรมชาติแห่งพุทธะของตน ก็จะทำให้ผู้นั้นไม่หลงเข้าไปยึด บูชาสิ่งอื่น ใด นั่นก็คือผู้ที่รู้จักตนเองย่อมไม่หลงบูชาสิ่งอื่นใดอีก แม้ว่าผู้นั้นประสบพบเห็น รูปปั้นของพระพุทธเจ้า เขาก็จะไม่หลงบูชารูปปั้นนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้า มาปรากฏตรงหน้าเขา เขาก็จะไม่ ยินดีต่อการ ปรากฏของ พระพุทธเจ้า แต่อย่างใด สรุปว่าพุทธะย่อมไม่ดูแลพุทธะ หรือพุทธะไม่รักษาพุทธะนั่นเอง เอาละครับผ่านนะครับต่อไปข้อ ที่10ไม่ใช่ข้อครับต้องหัวข้อที่ชื่อว่า อย่าใช้จิตปลุกพุทธะ อย่าใช้จิตปลุกพุทธะเป็นยังไง เรามาฟังต่อนะครับ อย่าใช้จิตปลุก พุทธะ เพื่อให้เกิดพุทธะตามความต้องการของ ตน นะครับ องค์พุทธะผู้ถึงพร้อมแล้วย่อมไม่สวดมนต์องค์พุทธะผู้ถึงพร้อมแล้วย่อมไม่ท่องพระสูตรองค์พุทธะผู้ถึงพร้อมแล้ว ย่อมไม่รักษาศีลองค์พุทธะผู้ถึงพร้อมแล้วย่อมไม่ต้องรักษาวินัยแต่องค์พุทธะย่อมไม่ปฏิบัติ หรือกระทำผิดในหลักการใดๆไม่ละเมิดวินัยใดๆ องค์พุทธะย่อม กระทำ องค์พุทธย่อมไม่กระทำความดีหรือกระทำความชั่ว หมายถึงจิตเข้าถึงพุทธะย่อมอยู่เหนือสมมุติและอยู่เหนือโลกธรรม ทั้งปวงนะครับ นี่คือข้อที่ว่า อย่าใช้พุทธะปลุกจิตพุทธะ อย่าใช้จิตพุทธะปลุกพุทธะ ต่อไปนะครับ ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใด ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใดนะครับ ผู้ใดค้นหา พุทธะจากที่ใด ท่านต้องค้นหาธรรมชาติที่แท้ของท่านให้พบเสียก่อน โทษนะครับ ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใด ต้องค้นหา ตนเอง ต้องค้นหาธรรมชาติที่แท้ของตน ให้พบเสียก่อน ผู้ใดก็ตาม ผู้ใดที่เห็นธรรมชาติที่แท้ของตน ผู้นั้นได้ชื่อว่าเห็นพุทธะของตน หรือพบพุทธะองค์หนึ่งเช่นกัน ถ้ายังไม่เห็นธรรมชาติที่แท้ของตน การทำ พุทธาภิเษกการท่องบนพระสูตร การบำเพ็ญทานและการรักษาศีล ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ การสวดมนต์อ้อนวอนพระพุทธเจ้า อาจส่งเสริมให้สร้างกุศลกรรม การท่องจำพระสูตรอาจเป็นผลให้มีความจำดี การสมาทานศึกษาศีล การสมาทานรักษาศีลอาจเป็นผลให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี และการบำเพ็ญทานเป็นผลให้ได้รับความสุข แต่ไม่ส่งผลให้ท่านเปลี่ยน จากปุถุชนกลายเป็นองค์พุทธะได้ นี่ก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใด ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใดนะครับ ต้องค้นหาธรรมชาติที่แท้จริงให้พบ เสียก่อน ต้องค้นหาสภาพที่แท้จริง ของตนให้พบเสียก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องอื่น ผู้ใด เห็น ผู้ใดเห็น ธรรมชาติที่แท้ของตน ผู้นั้น ชื่อว่าได้เห็นพุทธะของตน หรือ พบองค์พุทธะ องค์หนึ่งเช่นกัน ถ้ายังไม่เห็นธรรมชาติที่แท้ของตนการทำพุทธาภิเษกการท่องบนพระสูตร การบำเพ็ญทานและการรักษาศีลทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ การสวดมนต์อ้อนวอนพระพุทธเจ้าอาจส่งเสริมให้สร้างกุศลกรรมการท่องจำพระสูตรอาจเป็นผลให้มีความจำดี การสมาทานศีล การสมาทาน จิตใจนะครับ การสมาทานรักษาศีลอาจจะเป็นผล ให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีและการบำเพ็ญทานเป็นผลให้ได้รับความสุขแต่ไม่ส่งผลให้ท่านเปลี่ยนจากปุถุชนกลายเป็นองค์พุทธะได้ครับ นี่คือ หัวข้อที่ว่าก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใดนะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับ เช่นว่า ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใด หนึ่งต้องค้นหา ธรรมชาติที่แท้ของตนให้พบเสียก่อนนะครับถ้าผู้ใดเห็นธรรมชาติหรือพบธรรมชาติที่แท้ของตนผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าองค์พุทธะผู้หนึ่งองค์หนึ่งนะครับบนโลกใบนี้ หรือพบพุทธะ องค์หนึ่งเช่นกันนะครับ นับ ถ้ายังไม่เห็นธรรมชาติที่แท้ของตน การทำพุทธาภิเษกการท่องบนพระสูตรการบำเพ็ญทานและการรักษาศีลทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ การสวดมนต์อ้อนวอนพระพุทธเจ้าอาจส่งเสริมให้สร้างกุศลกรรมการท่องจำพระสูตรอาจเป็นผลให้ความจำดีการสมาทานศีลอาจเป็นผล ให้ได้ เป็นไปนะครับ เกิดในภพภูมิที่ดี และการบำเพ็ญทานเป็นผลให้ได้รับความสุข แต่ไม่ส่งผลให้ท่านเปลี่ยนจากปุถุชนกลายเป็นองค์พุทธะนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะทำให้เป็นองค์พุทธะ ไม่ใช่ใครก็ คิดเอาเองนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นเรื่อง นะครับ ต่อไปข้อต่อไปนะครับชื่อว่าพึงเห็นธรรมชาติแห่งตน พึงเห็นธรรมชาติแห่งตนนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอนขององค์พุทธะท่านก็ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ที่เรียกว่าวิญญูชน ท่านก็ต้องไปพบครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ ผู้ซึ่งมีความเข้าใจอย่างสุขุม ลุ่มลึก และผู้นั้นมีความลึกซึ้งกับชีวิตและความตาย มีความรู้ลึกซึ้งนะครับ มีความรู้ อย่าง ลึกซึ้ง ลึกซึ้งนะครับ ลึกซึ้งและผู้นั้นมีความรู้อย่าง ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและความตาย กระนั้นบุคคลผู้นั้นจะเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้ หาก ครูบาอาจารย์ผู้นั้นไม่ พบธรรมชาติของตน นี่คือข้อที่ว่า พึงเห็นธรรมชาติแห่งตนนะครับ ต่อไปก็ หัวข้อต่อไปนะครับชื่อว่า มัคควิธีพ้นจากวัฏจักร วัฏสงสาร แม่ มรรควิธี พ้นจากวัฏสงสาร มรรควิธีพ้นจาก วัฏสงสารนะครับ เมื่อกี้อ่านตกไปหน่อยนะครับขอเอาใหม่นะครับ พึงเห็นธรรมชาติแห่งตัวตนนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอนขององค์พุทธะท่านก็ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ หรือวิญญูชน ท่านก็ต้องไปพบครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ ผู้ซึ่งมีความเข้าใจอย่างสุขุมลุ่มลึก และผู้นั้นต้องมีความรู้อย่าง ดีเกี่ยวมีความรู้ อย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับชีวิตและความตายคือมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อชีวิต และความตายว่าทั้งชีวิตและความตายเป็นเพียงการใช้ภาษาและถ้อยคำแท้จริงแล้วหาได้มีชีวิตและความตายแต่อย่างใดไม่ การนั้นบุคคลผู้นั้นจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีไม่ได้ หากครูบาอาจารย์ผู้นั้นไม่เห็นธรรมชาติของตนว่าปราศจากธรรมชาติ นี่คือหัวข้อนะครับ ที่ หากผู้นั้นไม่พบธรรมชาติของตนว่าเป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติผู้นั้นก็จะ ไม่เห็นธรรมชาติแห่งตนนะครับ ต่อไป มรรควิธีพ้นจากวัฏฏะสงสาร ถึงแม้ผู้ใดจะสามารถท่องพระสูตรพระไตรปิฎกได้ถึง12รอบก็ตาม เขาก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้ หมายถึงผู้นั้นต้องตกอยู่ในวัฏสงสารแห่งการตายและการเกิด ซึ่งผู้ที่บรรลุสภาวธรรมแห่งตน เท่านั้น จึงจะหลีกพ้นได้ว่าวัฏสงสารได้นะครับ เช่นที่เป็น ทุกข์ อยู่ในสภาพในภพทั้งสามคือกามภพอรูปภพ ก็อย่าหวังที่จะปลดเปลื้องตนให้พ้นทุกข์ได้เลย เว้นแต่ผู้นั้นบรรลุพุทธภาวะเท่านั้น นี่ก็คือหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปหัวข้อต่อไปชื่อว่า พึงเห็นแจ้งต่อพุทธะ ด้วยตนเอง ในอดีตการที่ผ่านมา ในอดีตการที่ผ่านมานะครับ มีภิกษุรูปหนึ่ง หมายถึงภิกษุ ทางเถรวาทนะครับ เป็นผู้รู้จักกันดีของผู้คน ผู้นั้นสามารถท่องพระไตรปิฎกได้ทั้งหมดแต่ท่านก็ไม่พ้นจากวัฏสงสารหรือการเวียนว่ายตายเกิดทางเนื้อหนังและการเวียนว่ายตายเกิดของความคิดปรุงแต่ง เพราะท่านไม่เห็นธรรมชาติตนเองคือไม่รู้ว่าธรรมชาติ นั้น คือธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติแห่งความเป็นตัวตน นี่คือ หัวข้อที่ว่าเพิ่งเห็นแจ้งต่อพุทธภาวะ พุทธะด้วยตนเองนะครับหัวข้อต่อไป นะครับชื่อว่าหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธ หลักธรรมคำสอนของชาวพุทธเถรวาทนะครับเพื่อเปรียบเทียบ กับคำสอนของชาวพุทธเซนนะครับหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธเถรวาท ก็คือ เข้าใจการ ท่องพระสูตร ชาวพุทธเถรวาท ชาวพุทธเถรวาท เข้าใจกันว่าการท่องชาวพุทธเถรวาทเข้าใจกันว่าท่องพระสูตรเป็นเหตุให้มีชื่อเสียงดังนั้นพุทธศาสนิกชนทุกวัน พุทธศาสนิกชนแห่งนิกายเถรวาท ทุกวันนี้จึงนิยมชมชอบท่องพระสูตร บางพระสูตรหรือสวดท่องคาถาบางคาถา คาถาบางบทมากบ้างน้อยบ้าง ตามความคิดของผู้สวดท่องพระสูตรดังกล่าว ด้วยความคิดที่ว่าการท่องพระสูตร เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ความเข้าใจเช่นนี้เป็นเรื่องที่โง่เขลา จบแล้วนะครับ ต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปคือนะครับ รู้จัก จิตตนเองดีกว่า ท่องพระสูตร การอ่านและการท่องพระสูตรหรือคัมภีร์ โดยไม่เข้าใจหรือไม่สนใจ ต่อเนื้อหา ของพระสูตรเนื้อหาสาระของพระสูตรนะครับ ไม่มีประโยชน์และไม่มีความจำเป็น นะครับ อีกโทษไม่ใช่ทั้งยังไร้ประโยชน์ อีกด้วยนะครับ อีกด้วยนะครับ หากผู้นั้นไม่รู้จักจิตตนเองว่าไร้จิตและไร้ความคิดปรุงแต่งเช่นเดียวกับการสาธยายพระสูตรบางพระสูตรหรือท่องคำ โลกตำคาถาภาษิตทั้งหลายได้นั้น ด้วยเป้าหมายที่จะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนับได้ว่าเป็นเรื่องไร้สาระอย่างยิ่งนะครับหมายถึงว่า จากพุทธเถรวาทเนี่ยแทนที่จะรู้จักจิตตนเองก็กลับไปท่องพระสูตรแล้วไม่รู้ความหมายหรือรู้ความหมายก็ เป็นข้างๆคูๆไม่ใช่ความหมายที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น การสาธยายพระสูตรบางพระสูตรหรือท่องจำคาถาภาษิตในพระสูตรทั้งหลายนั้นนับว่าเป็นเรื่องไร้สาระอย่างยิ่ง เอาละครับ ต่อไป รู้จักจิตตนเอง ดีกว่าท่องพระสูตร เป็นข้อที่สองนะครับ เมื่อกี้ตอนที่หนึ่งพูดไปแล้วนะครับ นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ อย่างยิ่ง การสวดพระสูตรสวดท่องพระสูตรเพื่อการดับทุกข์สำหรับการค้นพบพุทธะในพระสูตรสิ่งที่ท่านต้องทำก่อนทั้งหมด ก็เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์หรือไร้ สาระอย่างยิ่ง สิ่งที่ท่านต้องการทำก่อนทั้งหมด คือการ ค้นจิต ค้นหาจิตไม่ใช่ค้นหาครับด้วยการ รู้จักจิตเองแท้นะครับรู้จักนะครับ รู้จักจิตเดิมแท้ ให้พบ จิตเดิมแท้ของตนให้พบนะครับ นั่นก็คือต้องรู้จักธรรมชาติเดิมแท้ของจิตท่านเองนะครับเพราะฉะนั้น การรู้จักจิตเดิมแท้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ดังที่เมื่อพันกว่าปีท่านเหวยหลาง ท่านก็ได้ รับตราแห่งธรรมนะครับ จากพระอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวถึงพระสูตรบางพระสูตรนะครับ และ ท่านเหวยหลางก็จิตลุกโพลงโพล่งนะครับ แล้วก็บอกว่าแล้วก็พระสังฆยายก ซึ่งเป็นพระอาจารย์ ของเว่ยหลางเนี่ย ก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าผู้ใด ไม่รู้จักจิตของตนเองผู้นั้นก็หาชื่อว่าเป็นชาวพุทธไม่นะครับ เพราะฉะนั้นการรู้จักจิตตนเองนะครับเป็นสิ่งที่ มีความหมายมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ การรู้จักตนเองและการท่องพระสูตรนะครับ การสวดท่อง พระสูตรเพื่อการดับทุกข์ หรือเพื่อแสวงหาสัจธรรมในพระสูตร สำหรับการค้นพบ พุทธะในพระสูตรสิ่งที่ท่านต้องการทั้งหมด คือ จิตเดิมคือจิตเดิมแท้ของตนให้พบหมายความว่า ทำยังไงให้พบจิตเดิมแท้ของตนให้ได้นะครับ คือการค้นหาจิตเดิมแท้ให้พบนะครับ นั่นก็คือต้องรู้จักธรรมชาติเดิมแท้ของจิตท่านนั่นเองนะครับ พูดไปก็วนเวียน หน้าเวียนหัวนะครับ เป็นภาษาที่ ค่อนข้างจะฟังยากสักนิดนะครับ เอาละครับ ข้อต่อไปนะครับชื่อว่า ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตคือพุทธะ ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตคือพุทธะ ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั่นแหละคือพุทธะพุทธะนั้นคือภาวะ ที่อยู่ภายนอกเหนือจากเหตุปัจจัยใดๆซึ่งเป็นภาวะที่จิตมีความเป็นอิสระมันเป็นอิสระจากพิธีกรรม อิสระจากครูบาอาจารย์อุบายต่างๆอิสระจากแบบแผนทั้งหลายและอิสระจากความคิดปรุงแต่งถ้าท่านไม่เห็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิตแล้ว จิตของท่านก็จะวุ่นวายทั้งวัน ถ้าท่านไม่เห็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิตแล้ว ท่านย่อมวนเวียนแส่สาย หาแต่สิ่งภายนอกตัวเรื่อยไป ก็เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์หรือไร้สาระอย่างยิ่ง และแท้จริงแล้ว ความเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิต นะครับ นั่น คือพุทธภาวะที่ทุกคนมีพร้อมแล้วมีอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องค้นหาจากที่ไหนอีกนะครับ นี่คือ ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตคือพุทธะนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ได้พูดมา พอสมควรแก่เวลานะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ใดที่ สงสัยนะครับที่ผมพูด ต้องการแสดงความคิดเห็น ต้องการ สอบถาม ปัญหาข้อข้องใจหรือสนทนาธรรมนะครับ ธรรมที่นี้ว่าที่นี้ก็คือโลกุตระ หรือธรรมะแบบเซนนะครับก็ติดต่อ สอบถามกับผมนะอาจารย์คัมภีร์ได้นะครับที่หมายเลข 02 นะครับ513 3279และ 0891260689 นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรนะครับแก่เวลาก็เลยขอ ยุตินะครับ ไว้เพียงนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ เจอกันใหม่เช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ